ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ໆ FC ທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງດຣີມດ້າສາວນ້ອຍລ້ອງຊານ. ພີ່ໆທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນ້ອງດຣີມໄປເຈີຄລິບໜ້າຮັກໜ້າຮັກຈາກຕິກຕັອກມາ ຈະເປັນຄລິບຝຣັ່ງເນາະ ເພິ່ນຫຼົງເຂົ້າໄປໃນງານຂາວດຳ ຄິດວ່າເປັນຮ້ານບຸບເຟ <laughs> ແບບວ່າເພິ່ນຄິດວ່າເປັນຮ້ານບຸບເຟເນາະ ກໍເລີຍເຂົ້າໄປ. ທີນີ້ແບບເຈົ້າຂອງເຮືອນແນມເຫັນກໍເອະໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເพิ่นก็ໄດ້ຍ່າງອอกມາ ມາຖາມໄຖ່ ແລ້ວຝຣັ່ງກໍຖາມວ່າ ອັນນີ້ຮ້ານບຸບເຟແມ່ນບໍ່ ແລ້ວລາຄາເທົ່າໃດ? <laughs> ແບບຖາມຮອດລາຄາເດ້. ແລ້ວເຈົ້າບ້ານກໍອະທິບາຍວ່າ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຮ້ານບຸບເຟ ອັນນີ້ຈະເປັນງານຂາວດຳເດີ້. ແລ້ວຝຣັ່ງກໍ ເອີ ຊັ້ນກໍຂໍນັ່ງອີກຕໍ່ແປັບໜຶ່ງ. ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນເຈົ້າບ້ານເພິ່ນກໍໄດ້ຫາເຂົ້າຫານ້ຳມາໃຫ້ຝຣັ່ງເພິ່ນໄດ້ກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ດຽວເຮົາໄປຊົມຄລິບໄປພ້ອມໆກັນເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ ໄປກັນເລີຍ.
ถ้าผมบอกว่าอยู่ดีๆ มีฝรั่งสองคนเดินเข้ามานั่งโต๊ะจีนในงานศพ เพราะคิดว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ คุณจะเชื่อไหม มันฟังดูเวอร์ แต่เกิดขึ้นจริง แถมตอนจบอุ่นหัวใจจนทั้งงานยิ้มทั้งน้ำตา บรรยากาศตอนนั้นเป็นช่วงค่ำ ไฟในเต็นท์มันขาวสว่างพอให้เห็นหน้าคนทั่วทั้งงาน โต๊ะจีนวางเรียงเป็นแถวเหมือนที่เราเห็นในงานศพทั่วไป ทุกอย่างนิ่ง เรียบ สุภาพ เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วๆ เหมือนเสียงกล่อมคนที่มาร่วมไว้อาลัย และจังหวะนั้นเอง ฝรั่งสองคนเดินสวนลมเข้ามาแบบงงๆ มองซ้ายมองขวาเหมือนกำลังหาป้ายราคาอาหาร ก่อนจะหย่อนตัวนั่งลงเฉยเลย หน้าตาเขาคือแบบ ก็ใช่นะ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าที่นี่คืออะไร เจ้าภาพเหลือบไปเห็นพอดี รีบเดินมาถามแบบใจเย็น ฝรั่งยิ้มเจื่อนๆ แล้วถามด้วยน้ำเสียงจริงใจที่สุดว่า ที่นี่คือศูนย์อาหารใช่ไหม คือใครได้ยินก็กลั้นยิ้มไม่ไหว แต่มันเป็นความเอ็นดู ไม่ใช่หัวเราะใส่ เจ้าภาพเลยอธิบายเบาๆ ว่า ไม่ใช่ครับ นี่งานศพ ฝรั่งสองคนหน้าเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัด รีบขอโทษรัวๆ แล้วถามตอบแบบเกรงใจสุดๆ ว่า งั้นเรานั่งได้ไหม แป๊บเดียว ถ้าเป็นที่อื่นเรื่องมันอาจจบตรงนั้น แต่ไม่ใช่คืนนี้ พี่สาวของผู้วายชนม์เดินออกมาจากหลังเต็นท์พร้อมถาดหนึ่ง ในนั้นมีชาเย็น นมเย็น ปาท่องโก๋ร้อนๆ ยื่นให้แบบไม่ต้องพูดเยอะ ไม่มีคำว่า อ่ะ นี่ของงานศพนะ ไม่มีความเกร็ง มีแค่รอยยิ้มจริงใจ ฝรั่งรับไปแบบไม่รู้จะวางมือยังไงดี ยิ้มเขินๆ ไหว้มั่วๆ แต่ตั้งใจมาก กินเงียบๆ แล้วบอกขอบคุณซ้ำๆ ก่อนจะเดินออกไปแบบคนที่รู้สึกว่าเจออะไรดีๆ โดยไม่ได้คาดคิด แต่พีคกว่านั้นคือวันถัดมามีฝรั่งอีกสามคนเดินเข้ามา ถามเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม ว่านี่คือศูนย์อาหาร มีอะไรให้กินไหม งานศพทั้งงานเหมือนรู้ทันกันหมด เจ้าภาพก็อธิบายเหมือนวันก่อน แล้วก็ทำเหมือนวันก่อน เสิร์ฟให้ถึงโต๊ะ ยิ้มให้เหมือนเขาเป็นแขกคนหนึ่งของงาน ฝรั่งสามคนนั้นยิ้มกว้างมาก เป็นรอยยิ้มแบบที่คุณเห็นปั๊บก็รู้เลยว่าเขาซึ้ง ไม่ต้องแปล เด็กเสิร์ฟเดินกลับไป คนไทยในงานหลายคนหัวเราะเบาๆ แบบเอ็นดูอย่างเดียว ไม่มีใครรำคาญ ไม่มีใครมองว่าเกะกะ ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นกลางงานศพที่ควรจะเคร่งขรึม แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบที่อธิบายยาก คลิปถูกแชร์ออกไป คนไม่ได้ฮา แต่ยิ้ม ยิ้มแบบรู้สึกดีในอก เพราะมันไม่ได้โชว์อะไรใหญ่โตเลย แค่โชว์ว่าน้ำใจเล็กๆ ของคนไทย มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องใส่คำคม ไม่ต้องมีธงชาติ แค่มีคนแปลกหน้าเดินหลงมา เราก็แบ่งให้เขากินเหมือนเป็นเรื่องปกติ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในงานศพหนึ่งงานกับโต๊ะจีนไม่กี่โต๊ะ ที่ทำให้ทั้งโลกเห็นว่า น้ำใจคนไทยมันยังอยู่ และยังสวยแบบนี้จริงๆ
ທຸກຄົນ ແລ້ວນ້ອງດີມຈະມີອີກຄລິບໜຶ່ງທີ່ເປັນຄ້າຍໆແນວດຽວກັນເລີຍ แต่อันนี้จะเป็นงานแต่งเนาะ ที่แบบอันนี้เป็นหมู่คนไทยเพิ่นเอาลงว่า หมู่เพิ่นอะขี่รถมาแล้วหิวข้าว แล้วจะแวะร้านบุฟเฟ่ต์ แต่ไปเจอแบบเป็นงานแต่ง อิหยังสักอย่าง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนำกันทุกคน เดี๋ยวนะจ๊ะ จะเป็นคลิปนี้
ตลกมาก อันนี้คือเพื่อนเรามาจากสิงคโปร์เว้ย นางมาถึงเชียงใหม่แล้วนางขับรถจากเชียงใหม่ไปปาย ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปปาย แล้วพวกนางอะหิวข้าว นางอะก็เห็นว่าอีซุ้มเนี้ยน่าจะเป็นร้านขายอาหารริมทาง นางก็เข้าไปนั่งเลย ปรากฏว่าเป็นซุ้มงานแต่ง แล้วคือชาวบ้านเนี่ยก็ต้อนรับแบบดีมาก บอกว่า เออ นั่งรอก่อนแป๊บนึงนะ อะไรเงี้ย แล้วมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็โอเค โอเค อะไรเงี้ย นางก็บอกเลยว่า โอ้โห คนไทยอะน่ารักมาก มีน้ำใจมาก คือน่ารักอะ ตลกอะแก นี่ค่ะนะคะ ตอนกินนะคะ คือนางบอกว่าอร่อยนะคะ และตอนกลับนะยังห่อแกงให้อีกคนละห่อด้วย คือปังมากๆ เลยอะ ชาวบ้านน่ารักมาก
ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ສອງຄລິບກໍໄດ້ຈົບລົງໄປແລ້ວເນາະ ທຸกคนมีความคิดเห็นจั่งใดกับสองคลิปนี้ ส่วนน้องดีมเบิ่งจบแล้วแบบ คนไทยนี่แบบเป็นคนที่แบบมีน้ำใจ จิตใจดีทุกคน คลิปแรกแม่นบ่ เพิ่นก็คิดว่าเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ริมทาง คลิปที่สองก็คิดว่าแบบเป็นอาหารริมทางเนาะ แบบร้านอาหารริมทางบ่ ฟีลนี้ เพราะว่าคลิปแรกอะ เอาคลิปแรกก่อนเนาะ คลิปแรกหั้นแม่นฝรั่งเพิ่นมาคิดว่าสิเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าเห็นคนหลายแม่นบ่ แล้วทีนี้เจ้าบ้านก็ได้แนมเห็นเนาะว่า เอ๊ะ บ่แม่นเพิ่นหลงมาบ่ อันนี้ <laughs> ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ເຂົ້າໄປຖາມຝຣັ່ງເນາະ ແລ້ວຝຣັ່ງເພິ່ນກໍຖາມວ່າ ເອີ ນີ້ຮ້ານບຸບເຟບໍ່ ລາຄາເທົ່າໃດ ຫຍັງປະມານນີ້. ແລ້ວເຈົ້າບ້ານເພິ່ນກໍບອກວ່າ ເອີ ນີ້ບໍ່ແມ່ນຮ້ານບຸບເຟເດີ. ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ອະທິບາຍວ່າ ອັນນີ້ຫາເປັນງານຂາວດຳ. ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນກໍໃຫ້ຝຣັ່ງນັ່ງຖ້າ ແລ້ວກໍໄດ້ໄປເອົາຂອງກິນເນາະທຸກຄົນ ມາໃຫ້. ແລ້ວວັນທີສອງຕໍ່ມາກໍມີຝຣັ່ງມາອີກ. <laughs> ແຕ່ວ່າງານນີ້ມື້ແລກມີຫຼົງເຂົ້າມາ ວັນທີສອງຫຼົງເຂົ້າມາອີກ. <laughs> ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໄດ້ເຮັດຄືມື້ແລກເລີຍ ກໍເຊິ່ງຊິແມ່ນເອົາຂອງກິນເນາະມາໃຫ້. ແບບນ້ຳໃຈຄົນໄທອະ ໜ້າຮັກມາກທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຈະເປັນຄລິບທີສອງທີ່ແບບເພິ່ນມີໝູ່ເປັນຄົນຕ່າງປະເທດເນາະ. ນ້ອງດີມເບິ່ງມື້ກີ້ນັ້ນ ນ້ອງດີມບໍ່ຈື່ລະປະເທດໃດ ໄດ້ມາບໍລະ ພາກັນຢາກກິນເຂົ້າ ຢາກກິນເຂົ້າ. ແລ້ວບັດນີ້ຫັ້ນ ເຫັນເປັນຊຸມ ເປັນຊຸມ ເປັນຊຸມ ຢູ່ແຖວກາງທາງ ກໍຄິດວ່າເປັນຮ້ານອາຫານຕາມສັ່ງ ຮ້ານອາຫານແບບ ກໍໄດ້ຍ່າງເຂົ້າມາ ໄດ້ຍ່າງເຂົ້າມາ ແລ້ວບັດນີ້ກໍໄດ້ຮູ້ວ່າເປັນງານແຕ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວເຈົ້າພາບເພິ່ນກໍໄດ້ຫາເຂົ້າມາໃຫ້ກິນ ແລ້ວກ່ອນຈະກັບອະທຸກຄົນ ເພິ່ນຍັງຫໍ່ແກງໃຫ້ຄົນລະຖົງ ແບບ <laughs> ຫາໃຫ້ກິນໄມ່ພໍນະ ຕ້ອງແບບຫໍ່ກັບ. ໜ້າຮັກໄມ່ໄຫວທຸກຄົນ ນ້ຳໃຈຄົນໄທ. ອັນນີ້ແບບມັນສື່ເຖິງນ້ຳໃຈໄດ້ວ່າ ຄົນໄທອະ ເປັນຄົນທີ່ມີນ້ຳໃຈອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫັ້ນແຫຼະ. ຖ້າເປັນປະເທດອື່ນນ້ອງດີມກໍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າ <laughs> ເພິ່ນຊິບອກວ່າ ເອີ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເດີ ແລ້ວກໍເຊີນອອກໄປ ຟີລນີ້ຫຼືເປົ່າ ບໍ່ແນ່ໃຈ. ທຸກຄົນ ປະເທດໄທກັບປະເທດລາວຄ້າຍໆກັນເລີຍເນາະ. ເຊິ່ງຄົນລາວກໍຟີລແບບຈະເອີ້ນມາກິນເຂົ້າເນາະ ແບບຖ້າເຫັນຄົນກາຍໄປກາຍມາກໍກິນເຂົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າ <laughs> ຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ນ້ອງດີມກໍບໍ່ຮູ້ຈະອະທິບາຍຈັ່ງໃດ ແຕ່ເປັນໂມເມັນທີ່ແບບໜ້າຮັກມາກ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ແບບຄົນຕ່າງຊາດທີ່ມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວໃນປະເທດເຮົາເນາະ ຮູ້ສຶກແບບ ເອີ ປະເທດນີ້ແບບປອດໄພອົບອຸ່ນ ຄົນກໍມີນ້ຳໃຈແບ່ງປັນອີ່ຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ທຸກຄົນຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກໍເມັ້ນມາຫຼິ້ນໆນຳກັນເດີ. ສ່ວນສຳລັບຄລິບນີ້ ດຽວນ້ອງດີມກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ຈົບຄລິບນີ້ຝາກພີ່ FC ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດີມເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປກັນດ້ວຍນະຄະ. ສ່ວນສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງດີມຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องดีมจะออกไปขายเลขหาเงิน